เอามาให้ชมชัดๆ เมื่อกี้ถ่ายกล้องหน้ามันไม่ค่อยชัดเนาะ นี่คือข้างบน บนเพดาน ก็เป็นอย่างนี้ เรามาดูก่อน พ่อลูกอ่อน แก่แล้วด้วย โอเค อันนี้คือฝั่ง main lobby เดี๋ยวตอนขากลับเราจะมาเอากระเป๋าที่นี่เพื่อที่จะไป สนามบิน ดูสิสวยไหม สวยเนาะ โอเค เราจะเดินไป พาไปชม ก็ เดินชมได้ด้วย ข้างหน้าเป็นคาสิโนนะ เขาห้ามถ่ายแต่ เดี๋ยวจะถ่าย ถ่ายเท่าที่มี ป้ายคาสิโน ถ้าอายุไม่ถึง 21 เขาไม่ให้เดินผ่านนะ เขาจะให้เดินอ้อม แต่เราอายุถึงแล้ว เราก็จะเดินเข้าไป ไม่มีอะไรทำ เดี๋ยวจะเข้าไปเล่นสักหน่อย หลังจากเมื่อกี้ดูลาดเลาแล้วไปแล้วนะ เขาเล่นกันข้างในอ่ะ เขาไม่ถ่ายไปละ